ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้กันนะฮะผมขอชี้แจงทุกคนก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเล่นคีร่าโคตรน้อยเลยนะครับผมเคยเล่นคีร่าเพียงแค่หนึ่งตาเพียงเท่านั้นนะครับใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดแล้วครับผมเคยเล่นคีร่าเพียงแค่หนึ่งตาเพียงเท่านั้นนะครับและก็นั่นแหละครับในคลิปนี้เนี่ยก็คือเหตุผลที่ผมเนี่ยจะมาเล่นคีร่า skin นี้นะครับทั้งๆที่ผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้ส้นตีนอะไรเลยเกี่ยวกับตัวละครนี้นะฮะและในตานี้ครับเพื่อเพิ่มความน่าตื่นเต้นนะครับผมก็กดมากับผู้สาวนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นกับผู้สาวเนี่ยเราก็ควรจะหยิบฮีโร่ที่เรามั่นใจที่สุดนะครับเพื่อมาใช้ในการแบกสาวถูกไหมครับแต่ผมเนี่ยอยากจะฉีกครับก็เลยเอาตัวละครที่ผมเนี่ยไม่มีความรู้ไปแบกในตานี้ครับดูกันฮะว่าเราจะสามารถไปแบกได้หรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวจะแบกขึ้นแบกลงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนี้นะฮะ ไปดูกันเลยครับใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืม add ไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับพี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ไอ ดี อาร์ วี ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเอาจริงๆนะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าคีร่าเนี่ยเปิดมาเลเวลหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะอัพ skill อะไรนะครับ นั่นแหละครับผมกดอัพไปแบบมั่วๆนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่า skill หนึ่งของคีร่าเนี่ยที่เป็นร่างเงานะครับถ้าเกิดว่าเราตีเยอะเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันจะยิ่งแรงขึ้นถูกไหมฮะคงใช่แหละเพราะผมเห็นมัน damage เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแหละครับฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ นั่นแหละครับตอนนี้เนี่ยผมก็คาอยู่ที่เลเวลที่สามนะครับด้วยความที่เราเนี่ยฟาร์มช้าแบบสุดๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยไปแท็ก creep กลางไม่ทันนะครับก็เลยทำได้เพียงแค่ ยืนโง่ๆแบบนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำความเข้าใจกับตัวละครมันอยู่นะครับว่าการเล่นของมันเนี่ยต้องประมาณไหนแล้วก็ skill มันเนี่ยควรจะ combo อะไรยังไงนะครับเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราได้เวลาลองวิชากันแล้วนะครับ ulti ของเรามาแล้วครับผมทำการเปิด ulti วิ่งทะลุหินไปแบบโกโก้ครับพยายามจะใช้ skill หนึ่งเนี่ยให้โดนกับอเลนนะครับแต่ดูเหมือน skill ที่ผมเปิดไปเนี่ยจะไม่โดนเลยครับทำได้แค่กด punish slow ให้กับเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเก็บงานที่หลังนะครับ กระโดดไปครับตรงนี้เนี่ยผมเพิ่งจะมีความรู้ใหม่นะครับว่า skill หนึ่งของคีร่าเนี่ยสามารถที่จะดึงศัตรูเนี่ยเข้ามาใน skill ของเราได้นะครับ โอเคถือว่าแลกกันไปหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้
ด้วยด้วย
นั่นแหละครับหลังจากที่เราตายโง่ไปเมื่อกี้นะครับผมก็พยายามที่จะแก้มือโดยการเปิด ulti มาแบบโกโก้แบบนี้ครับตรงนี้ผมเปิด ulti มาแต่ไกลเลยครับแต่ก็ทำเพียงได้แค่ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเราเริ่มเล่นเข้ามือเลยนะครับผมพยายามที่จะ combo skill ให้มันแบบช่ำๆนะทุกคนตรงนี้ครับเพื่อนของเรานะครับที่เล่นอาญาเนี่ยก็พยายามสนับสนุนเราอย่างเต็มที่นะครับตรงนี้ผมทำการเปิดไฟ
ประกบดาบ You have defeated an enemy.
ตอนนี้นะครับผมเริ่มรู้สึกแล้วนะฮะว่าตัวเราเนี่ยชักจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรในทีมสักเท่าไหร่นะผมก็พยายามเคลียร์ creep ฟาร์มอะไรของผมไปฮะพยายามปรับตัวกับมันไปนะว่าตัวละครเนี่ยมันต้องประมาณไหนตอนนี้เนี่ยก็ได้แต่หวังนะครับว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงจะปรับตัวเข้ากับตัวละครนี้ได้นะตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนข้างล่างเนี่ยจะมี teamfight เกิดขึ้นนะครับผมก็พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทให้ได้มากที่สุดครับทำการเปิด ulti วิ่งไปครับพยายามที่จะ skill หนึ่งเนี่ยให้มันโดนศัตรูนะครับมันก็ใช้ค่อนข้างยากมากนะครับสำหรับมือใหม่อย่างเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะหล่นเลยนะครับแต่ก็ยังสามารถรอดออกมาจากความตายได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พยายามที่จะ gank กับเพื่อนบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับทีมให้ได้มากที่สุดครับถึงจะดูเหมือนผมเข้าไปลัดเพื่อนก็เถอะนะครับตอนนี้ในฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเหมือนจะป้อมกลางของเราให้ได้นะครับทีมเราเนี่ยก็กันป้อมไม่ไหวนะครับตรงนี้เลยเสียป้อมกลางไปหนึ่งป้อมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็คงยังมี teamfight เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็กะว่าจะไม่ได้เข้าสุดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะเล่นสุดมากครับผมก็พยายามทำได้เท่าที่ทำครับพยายามวิ่งไปกดตีทีสองทีนะครับผมตรงนี้เนี่ยไอรินเหมือนจะเอาเราสุดมากนะครับผมทำการ flicker มาไล่ยิงเราแบบนี้ฮะเลยคิดไปหนึ่งตัวฮะหลังจากเกิดมาได้ไม่นานครับก็เหมือนจะมี teamfight เนี่ยเกิดขึ้นตรงที่เดิมอีกแล้วนะฮะแต่รอบนี้เนี่ยเรามีอาญาคีอยู่บนหัวนะครับผมก็พยายามเดินวนนะผมหาจังหวะเข้าให้ได้ดีที่สุดครับและตรงนี้ครับผมเล็งเป้าหมายไปที่ลีลีน่านะครับลีน่าทำการ stun ผมไปเกือบตายครับผมก็พยายามเข้าไปเดินทูๆไถๆแล้วก็ยืนตีแบบนี้ได้มาหนึ่ง kill แบบงงๆนะฮะตอนนี้เนี่ยผมเริ่มมีความมั่นใจในการเข้า teamfight มากขึ้นนิดหน่อยนะครับจากตอนแรกที่เราเล่นเลยนะตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะมายืนดักนะครับเผื่อจะมีคนเนี่ยมาเคลียร์ creep บนนะและคนที่หลงมาครับก็คืออเลนคุงของเราครับตรงนี้ผมทำการกด ulti แล้วก็ combo ไปหนึ่ง skill ครับถึงเราจะไม่ได้ปิด kill นะครับแค่ทำจังหวะให้กับเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะหลังจากนั้นครับผมก็เข้า teamfight อย่างบ้าคลั่งครับตรงนี้เนี่ยเพิ่งจะรู้ตัวนะครับว่าการเล่นคีร่าเนี่ยมันก็สนุกมากขนาดนี้นะครับเล่น อาร์ วี มาต้องหลายปีนะเพิ่งได้ลองสัมผัสจริงๆนะว่าคีร่าเนี่ยว่ามันสนุกถึงขนาดนี้เลยนะครับตอนนี้มันดีตรงที่ว่ามีเพื่อนเราเนี่ยคอยเล่นอาญา support ให้ด้วยนะครับเลยทำให้ผมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอาญาเนี่ยน่าจะเล่นยากนะครับในตานี้
Ultimate.
อย่าคิดจะไปไหน กำลังไปหานะ
An ally has been defeated. Onslaught.
มาครับตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ช่วง late game อย่างเต็มตัวเลยนะครับตรงนี้เนี่ยตัวเรานะครับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงแบบสุดๆเลยนะครับขนาดผม combo แบบว่ามั่วๆซั่วๆนะครับก็ยังทำ damage เนี่ยใส่อาเลนได้ถึงแก่ชีวิตเลยนะฮะ มาทุกคนมาดูที่ช็อตนี้นะครับช็อตนี้เนี่ยผมประมาทไปนิดหนึ่งนะครับผมก็พยายามใช้จ่าย skill ใส่เลน่านะครับหลังจากที่มันเกิดมาจากกอเกิดนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมยืนรอเนี่ยนานไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมาเติมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลยตายเองแทนครับแถมเลน่าเนี่ยไม่ตายด้วยนะครับแต่ตรงนี้นะครับยังดีนะครับที่เพื่อนเราเนี่ยยังสามารถที่จะเก็บสกอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาได้นะครับเทวนาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบกสุดๆเลยนะครับในตาตานี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนเราครับก็ไหลแบบยาวๆเลยครับจนสามารถที่จะจบบ้านศัตรูได้เลยครับ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นคีร่าตาแรกของผมนะครับก็ยังต้องปรับตัวอีกเยอะนะครับสำหรับการเล่นคีร่าของเรานะครับก็ยังทำประโยชน์ให้กับเพื่อนเนี่ยได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะ